สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ fordev22 นะครับผมก็ ก่อนอื่นขอฝากแฟนเพจไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับผม เนื้อหาดีๆ สาระดีๆนะครับ ก็จะนำมาลงให้รวมทั้ง Channel ของผมเองด้วยนะครับผมก็จะมีคอร์สมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว จบไปก็คือ PHP MySQLi Bootstrap 5 ก็ Backend กับ Frontend เนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นตัวนี้ละ POS Point of Sale เนาะตอนนี้แนะนำระบบไป โอเค ในส่วนคลิปนี้ก็จะมาแนะนำระบบ ตัวที่เป็นตัว Success ที่สุด ก็คือจะเป็น POS เนี่ยแหละครับ เป็น POS ที่ Success แล้วนะครับผมเป็น POS 2021 เนาะ สำหรับใครสนใจก็ inbox มาได้นะครับ ตัวนี้จะ dashboard ครบกว่านะครับผมก็เป็น Product ตัวใหม่ของทาง fordev22 ด้วย คนละตัวกับตัวที่สอนเนาะตัวที่สอนก็หน้าตามันจะเหมือนกันแหละ แต่ว่าองค์ประกอบภายในอ่ะมันจะแตกต่างกันนะครับผมอันนี้ตัวที่จำหน่ายเนาะมันก็จะ อีกแบบหนึ่งมันจะมีอะไรที่ advance กว่านะครับผมก็ลองเข้าระบบดูเลยนะครับผม ง่ายๆโอเคเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมหลังบ้านก็เป็น AdminLte เนาะ edit profile ได้นะครับผมของ ตัว member ไอตัว admin นะครับผมแล้วก็มาดูรายการขาย เวลาเปิดดูเราก็จะเห็นเนาะก็จะมีราคารวมที่เป็นตัวหนังสือภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ยอดเป็นตัวเลขปกตินะครับผม ต่อมามาดูส่วนของตั้งค่าเนาะก็จะเป็นยอดขายก็จะเป็น Member ก่อนตั้งค่าเมื่อกี้กดผิดตั้งค่าก็จะเป็น Member ก็เพิ่มนะครับผมลบแก้ไขเนาะ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ให้เห็นไหมครับก็แก้ไขก็ปกตินะครับผมแล้วก็มี type ก็คือเพิ่มลบแก้ไขผมจะเน้นเป็น pop up หมดเลยเนาะเวลาอะไรที่เป็นการเพิ่มเข้าไปเนาะ แล้วก็แบนเพื่อให้มันอยู่ในหน้านี้เนาะ แล้วก็ Product เหมือนกันนะครับผม ต่อมาเรามาดูการขายสินค้ากัน มันก็จะมีขายปกติ แล้วก็จะสามารถเลือกหมวดหมู่ type แบบเป็นประเภทแล้วก็แบรนด์ได้นะครับผม เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมมันก็เหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าตรงนี้ผมแตกออกมาให้มันเลือกแบบประเภทได้นะครับผม เห็นไหม โอเคเรามาดูขายสินค้าปกตินะครับผมก็ มันใช้งานได้ทั้ง BarCode และ QR code เนาะแต่ที่ผมเอา BarCode แสดงเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพอเอา QR code แสดงแล้วมันจะยาว โอเค เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ถ้าเป็น QR code แสดงก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหม สามารถเข้าไปเปิดปิดตัวโค้ดได้ผมทำไว้เสร็จหมดละ ได้ทั้ง QR code และ BarCode นะครับผม โอเค ก็เป็น BarCode ปกติก่อน อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูเวลาใช้งาน ก็สามารถถ้าเกิดเป็นจอที่ touch screen มันก็จะจิ้มได้ปกติเนาะอันนี้ก็ใช้เมาส์แล้วก็หยิบลงตะกร้าเห็นไหมครับผมก็จะมาอยู่ข้างๆแล้วเห็นไหมครับเพิ่ม ปรับปรุงเห็นไหมครับผม เห็นไหมครับ แล้วก็ไปทำรายการต่อเห็นไหม 1,800 ผมรับมาอะไรอ่ะ 2,000 ยืนยันเห็นไหมครับคำสั่งซื้อสำเร็จ แล้วก็ปริ้นได้ปกตินะครับผม ราคารวมยอดเงินที่รับชำระเงินทอนเนาะ ต่อมาก็ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ขายสินค้าแบบใช้เครื่องสแกนเนอร์ สแกน BarCode กันว่าใช้งานได้จริงไหมนะครับผม
โอเคครับ ก็มาดูถึง ตอนที่เราจะใช้เครื่องสแกนเนอร์ BarCode นะครับผมก็อันนี้ของจริงนะครับ ใช้ดูว่ามันใช้งานจริงได้นะครับ ตัวนี้ผมก็สั่งซื้อจาก Lazada ง่ายๆเลยนะครับผมก็ราคาไม่แพงด้วย เดี๋ยวผมลองยิงดูนะครับผมว่ามันจะ ได้ไหม เนาะ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะสินค้ามาแล้วอ่ะ เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหม เห็นไหมครับ มันก็จะมานะครับผมก็ ใช้ได้นะครับผมเครื่องสแกนเนอร์ BarCode นะครับผมทำรายการต่อไปก็ทำได้ปกติเนาะ 1,200 ผมรับ ก็ปกติเลยนะครับผมเห็นไหม ก็ใช้ได้นะครับ เครื่องสแกนเนอร์ BarCode นะครับผม
โอเคครับ ก็จะเห็นว่าในตัวของเครื่องยิง BarCode ตัวสแกนเนอร์เนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะครับผม ต่อมาก็มาส่วนสุดท้ายแล้วก็จะเป็น dashboard นะครับผมเป็น dashboard มี 5 อย่างให้ดูนะครับผมก็มียอดขายรายวันเห็นไหมครับ แล้วก็จะมียอดขายรายเดือน เห็นไหมครับ ยอดขายรายปี 5 อันดับสินค้าขายดีนะครับ อันนี้นี่เห็นไหมครับ เป็น dashboard เป็น Chart สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ 5 อันดับ ประเภทสินค้าขายดี ไอตัวนี้ก็จะเป็นแต่ละประเภทที่มันขายดีประเภทไหนขายดีที่สุดยอดขายแต่ละประเภทอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ ทั้งหมดของระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สิทธิ์ก็สามารถแยกได้นะครับ อันนี้เป็นแอดมินเนาะทั้งหมด ถ้าเป็น member เห็นไหมครับ ถ้าเป็น member ก็จะเห็นแค่นี้พอละ เขาก็จะทำหน้าที่ขายได้อย่างเดียวเนาะ ปกติ ขายสินค้าเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถดูปริ้นใบเสร็จอะไรพวกเนี้ยง่ายๆ ออกจากระบบ แต่ถ้าเป็นแอดมินก็เห็นหมดเลย ทำได้หมดทุกอย่างนะครับ ผมก็ขอฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับ ในตัวของระบบ POS นะครับผม Point of Sale นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หากสนใจ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ